ข่าวดึกครับทุกคน แฟนคลับแห่ให้กำลังใจเพียบนะครับ หลังพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นข้อความสั้นๆ แต่ล้านความรู้สึกแบบสุดๆนะครับ หลังพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้ออกมาเขียนข้อความนะครับ บอกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้ต้องผ่านบททดสอบมาหลายอย่างนั่นเองนะครับ ท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนที่ไปเติมกำลังใจ และให้กำลังใจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งและน้องอุ๋งอิ๋งกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ ข้อความสั้นๆนี้ครับทุกคนต้องบอกได้ว่าล้านความรู้สึกแบบสุดๆนะครับ กว่าจะมาเป็นครอบครัวอุ๋งอิ๋งได้ กว่าจะมาเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ในทุกวันนี้นะครับ ต้องผ่านบททดสอบมาหลายอย่างเหลือเกินนะครับ ถ้าจะพูดถึงครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้ว ถ้าสร้างเป็นหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยคือได้เลยนะครับต้องบอกกับทุกคนว่าพ่อแม่น้องนะครับ พ่อเอกแม่หน่อยเองนะครับทุกคนได้พาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ มาตามหาความฝันหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยที่ไม่ได้คาดหวังนะครับว่าครอบครัวจะมาถึงจุดนี้นั่นเองนะครับพ่อแม่น้องครับทุกคนต้องบอกว่าพาลูกสาวมาตามหาความฝันหลังเวทีครับ ได้รับโอกาสจากบอสโจโยมนินครับ จนทำให้ครอบครัวของน้องกลายเป็นที่รู้จักนะครับทุกคน แล้วก็ทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นขวัญใจมหาชน และเป็นศิลปินที่มีคนรู้จักทั่วประเทศนั่นเองครับ เชื่อเหลือเกินนะครับว่ากว่าครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ่อเอกแม่หน่อยจะมาถึงจุดนี้ได้ครับทุกคนต้องผ่านอะไรมาหลายๆอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความกดดันบนโลกโซเชียลต่างๆครับทุกคน ใครจะไปคิดไปฝันครับว่าวันหนึ่งนะครับ เด็กผู้หญิงตาดำๆคนหนึ่งอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะได้รับการโอบอุ้มจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับขนาดนี้นะครับ ท่ามกลางการโอบอุ้มของแฟนคลับครับทุกคนก็เรียกได้ว่านะ แต่ละครั้งที่พ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เจอดราม่าหรือว่าเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมาครับ เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัวน้องนั่นเองนะครับ วันนี้ทางด้านพ่อแม่น้องครับทุกคนได้มีการโพสต์ข้อความสั้นๆนี้ขึ้นมา วิมเชื่อว่าเหมือนเป็นการเตือนใจตัวเองครับทุกคน แล้วก็เป็นการให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างนั่นเองครับ ว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ผ่านบททดสอบมาเยอะแยะมากมายในชีวิตนั่นเองครับทุกคน เป็นคติเตือนใจให้เป็นอย่างดีครับสำหรับคนที่ได้อ่านครับทุกคน เพราะว่าตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการนะครับสำหรับครอบครัวน้องเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็คนรอบข้างนะครับ ต้องบอกว่าเจอเรื่องราวแล้วก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายครับ แต่เมื่อผ่านเรื่องราวร้ายๆมานะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทั้งร้ายทั้งดีครับ แต่เชื่อครับทุกคนว่าถ้าผ่านมาได้แล้วครับ ก็จะมีแต่ความสุขนั่นเองครับ แต่ปัจจุบันนี้เราก็จะได้เห็นว่าทางครอบครัวน้องพ่อเอกแม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็สู้งานเต็มที่จริงๆนะครับในทุกๆด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเองที่ต้องบอกว่าออกงานทุกวันจริงๆพ่อเอกแม่หน่อยเองครับทุกคนที่เคียงคู่ไปพร้อมๆกับลูกสาวนะครับขับรถให้ลูกสาวเองครับรวมถึงแม่หน่อยต้องบอกว่าเป็นโรงงานทำมาลัยให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับและปัจจุบันนี้ครับทุกคนกว่าพวกเขาจะมาถึงจุดจุดนี้ได้นะครับจุดที่คนยอมรับทั้งประเทศได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับทุกคนด้วยการวางตัวด้วยที่สำคัญครับทุกคนไม่ใช่แค่การวางตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนเดียวนะครับการวางตัวของครอบครัวด้วยไม่ว่าจะเป็นพ่อเอกแม่หน่อยครับที่เขาเป็นครอบครัวบ้านๆนะครับทุกคนแล้วก็เป็นครอบครัวที่ชอบทำบุญแล้วก็ไม่ได้มีพิษไม่มีภัยกับใครนะครับก็เลยทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับชื่นชมแล้วก็รักทั้งครอบครัวกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้เองครับทุกคนอิ่มข่าวกระแสพอเห็นพ่อเอกออกมาโพสต์แบบนี้แล้วเราก็รู้สึกภูมิใจแทนครอบครัวน้องนะครับที่มาถึงจุดนี้ได้และเชื่อว่าหลายๆคนครับไม่ว่าจะเป็นพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเองครับที่ได้ฟังข่าวนี้ก็จะรู้สึกนะครับภูมิใจไปพร้อมๆกับครอบครัวน้องแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องนั่นเองครับทุกคนวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะกับความสำเร็จนะครับของพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกวันนี้ก็ถือว่าเขามาไกลแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับมีบ้านครับทุกคนหลังโตแล้วก็มีความอบอุ่นนะครับมีรถคันงามครับทุกคนเหมือนที่บอสโจโยมนินเคยพูดเอาไว้นั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าทุกวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วสำหรับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าในช่วงนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยดังเป็นพลุแตกนะครับดังมากๆตลอดระยะเวลาที่น้องก้าวเข้ามาอยู่ในวงการนะครับสองปีนิดๆต้องบอกว่าความดังเนี่ยก็ไม่ได้แผ่วลงเลยนะครับทุกคนความดังขนาดนี้ครับทุกคนก็ต้องบอกว่าได้เดินทางทุกวันจริงๆนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือสุขภาพนั่นเองนะครับก็ขอให้พ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็ทีมงานรถตู้พี่หมอนอิงพี่แองจี้น้องอุ๋งอิงนะครับก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนั่นเองครับทุกคนความดังคือโหคงที่มากๆสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับความดีเนี่ยก็คงทนเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ขอให้น้องครับมีงานมีเงินมีฐานแฟนคลับที่รักอย่างเหนียวแน่นแบบนี้ตลอดไปก็แล้วกันครับทุกคนด้วยความดีของน้องนะครับด้วยด้วยครอบครัวของน้องที่เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วและพื้นฐานครอบครัวที่เป็นพื้นฐานที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วยเหลือเกื้อกูลเนาะเวลาที่คนในวงเนี่ยมีปัญหาหรือว่าคนในวงครับทุกคนมีเทศกาลต่างๆนะครับพ่อเอกแม่หน่อยน้องอิงเพชรบ้านแพงเองก็ไม่ลืมครับที่จะมอบให้เหล่าบรรดาคอนวอยอาจารย์นักดนตรีพี่ๆแดนเซอร์ต่างๆครับเราจะได้เห็นครอบครัวของน้องครับได้มีการมอบนะครับน้ำใจ ให้เป็นระยะระยะนั่นเองครับทุกคนนี่คือสิ่งที่ครอบครัวของน้องทำมาโดยตลอดนั่นเองครับก็ขอให้ครอบครัวอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเองปังๆดังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันครับทุกคนสำหรับเสื้อของรัตนาพรแบรนด์นะครับตอนนี้ก็น่าจะมีสั่งได้อยู่ครับทุกคนหลายรุ่นกันเลยทีเดียวตอนนี้ออกมาก็จะเป็นรุ่นสงกรานต์นะครับเป็นรุ่นสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับนายแบบนางแบบครับพ่อเอกแม่หน่อยอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการถ่ายลงโซเชียลโอ้โหเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับสั่งเยอะมากๆเลยในส่วนของอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนก็คือสั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ตอนนี้เรายังไม่มีเวลาไปเอาเลยครับทุกคนในในตอนนี้คืออยู่ที่ตึกเก่านะครับซึ่งอิ่มก็ประสบปัญหานะครับแผ่นดินไหวมาก็เลยยังไม่ได้เข้าไปที่ตึกเก่าเลยเดี๋ยวต้องไปเอาครับทุกคนเพื่อที่จะ เอามาใส่สงกรานต์ให้ได้เลยสำหรับเสื้อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับก็ขอให้ปังๆนะครับวันนี้เราก็เห็นทางด้านพ่อโจแม่นุชนะฮะก็ได้มีการแชร์ออกไปครับทุกคนสำหรับเสื้อของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับและทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับข้อความครับที่ทางด้านพ่อแม่น้องเนี่ยได้มีการโพสต์ลงมาบนโซเชียลนะครับเรียกได้ว่ากลางดึกเลยทีเดียวนะครับวันนี้น้องก็แสดงอยู่ที่ดีดีพาร์คนะครับทุกคนอยู่ที่สวะสระบุรีเนาะเรียกได้ว่าคนเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆเลยทีเดียววันนี้ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเลือดนักสู้นะสายเลือดนักสู้ตัวจริงนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจครับทุกคนให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ